สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ
ทำอะไร
ก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินลงทางแล้วความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธี อี คิว ละง่ายง่ายชิวชิวพวกโชคชะตามาด้วย รวยเงินนะขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วย
เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจ มีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา เย้ ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมี
สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา หาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ความคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา กราบสวัสดีทุกท่านนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะสถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า เย้นะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะทักใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะเพจนี้ยังส่งต่อแบ่งปันค่ะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตนะคะเช็คภาพเช็คเสียงตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้กับหัวข้อนะคะเมื่อเจอทางตันนะคะจะทำอย่างไรนะคะวันนี้กลับคลิปนี้ค่ะใครที่ได้ใครที่ได้ฟังโคโชคดีมากๆวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะสำหรับหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณควรเรียนนั่นก็คือการที่เราต้องไปดูไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ The Secret ค่ะซึ่งเป็นภาพยนตร์ระดับโลกนะคะวันนี้กับการคิดดีคิดบวกหรือไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายในด้านความคิดของเราซึ่งหากวันนี้ความเราจะเป็นเหมือนดังที่เราคิดและเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าเฮ้ยอารมณ์เท่ากับอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะเมื่อรู้สิ่งนี้นะคะนั่นก็คือเมื่อเจอทางตันเราจะทำอย่างไรแน่นอนค่ะชีวิตของคนเราค่ะมีทั้งหมดนั่นก็คือวงล้อทั้งหกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขค่ะสู่การแบ่งปันสู่สังคมวันนี้กับการที่เรามีครบทั้งหกด้านของชีวิตซึ่งเปรียบเสมือนล้อรถยนต์หรือว่าล้อรถยนต์มีทั้งหมดหกล้อวันนี้กับวงล้อของชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพสู่การสู่สู่การแบ่งปันสู่สังคมเฮ้ยวันนี้เราทำไมคะเติมหรือว่าวงล้อทั้งหกด้านของชีวิตหรือยังซึ่งหากมีวงล้อด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตค่ะที่มันแฟบหรือมันแวบแน่นอนรถนั่นก็คือเปรียบเสมือนตัวหรือว่าชีวิตของเราแน่นอนมันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าหรืออาจจะฝืดๆคืนๆเข็นๆไป วันนี้กับการเหมือนกับชีวิตของคนเราเมื่อเราเติมวงล้อทั้งหกด้านของชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นทางตันที่เราบอกนี้ นั่นก็คือทั้งหกด้านของชีวิต ซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่านะคะมีปัญหาหรือว่าเจอทางตัน ซึ่งเราทุกคนมีอยู่แล้ว แต่เราเองก็คือคนหนึ่งที่ในอดีตที่เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่ามันเราคืออารมณ์เท่ากับอนาคต เราไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาสร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราเลยค่ะ แต่เราปล่อยให้อารมณ์ของเราเป็นไปตามโชควาสนาหรือเฮ้ยปล่อย นั่นก็คือเมื่อเราทำไมคะ มีอารมณ์หงุดหงิดโมโหแน่นอนเรามีอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาควบคุมมันเลย อารมณ์ก็เปรียบเสมือนม้า หากม้าตัวนี้ของเรา ซึ่งเรารู้ว่าหากฉันควบคุมอารมณ์หรืออนาคตของฉัน หากฉันควบคุมกำหนดหรือควบคุมอารมณ์ของฉันได้ นั่นก็คืออนาคตของเราไม่แปลกทำไมเราถึงเลือกมองที่ว่าปัจจุบันนั่นก็คืออนาคตเมื่อวันนี้เรามีความสุขหรือเราทำทุกอย่างด้วยความสุขแน่นอนอนาคตเราก็ต้องมีความสุขเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อ การได้เจอทางลัดนั่นก็คือกฎระดับโลกมันไม่มีใครสอนเราเลยค่ะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นกับทางตันที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะหรือกับหัวข้อเมื่อเจอทางตันเราจะไปต่ออย่างไรนะคะภาพชัดเสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะกราบสวัสดีทุกๆคนค่ะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยค่ะขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะเรื่องราวดีๆหลายๆคนถามหาเรื่องราวดีๆในชีวิตของเราค่ะวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่คะหนูจะแบ่งปันหรือหนูจะให้ความรู้อย่างไรในเมื่อวันนี้หนูยังไม่ที่จะส่งต่อแบ่งปันเพราะฉะนั้นการแชร์เรื่องราวดีๆค่ะนั่นก็คือการแบ่งปันรูปแบบหนึ่งไม่ใช่แค่ข้าวของเงินทองหรือสิ่งที่เราให้การให้ความรู้หรือว่าเทคนิคดีๆในสิ่งที่เรารู้นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการหลายคนตามหาหรือถามว่าเฮ้ยทำไมฉันดึงดูดเรื่องราวที่ฉันไม่ปรารถนาเพราะฉะนั้นกฎจักรวาล คือเมื่อ หลายๆคนคิดที่จะเอาก่อนแต่เมื่อเรารู้ความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ฉันก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเรารู้กฎก็คือเป็นไปตามกฎมันไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาหรือฝืนได้หากเราอยู่ในกฎกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้หลายๆคนจะบอกว่าพี่คะหนูไม่ต้องใช้กฎแรงดึงดูดแต่ทุกๆวันในการเราที่ใช้การดำเนินชีวิตของเราเราก็ล้วนใช้กฎแรงดึงดูดแต่เราจะลุกขึ้นมาที่จะสร้างแรงดึงดูดในด้านบวกหรือเปล่าหรือเราปล่อยให้ไม่แปลกเลยค่ะทำไมทุกอย่างหรืออดีตที่ผ่านมา ทำไมเราถึงวิ่งหรือว่าตามดูหมอดู เพราะเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามที่เราคิดหรือเรารู้สึกนั้น สิ่งนั้นเรากำลังดึงดูด เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะ เรื่องราวหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือเข้ามาในชีวิตของเรา มันเกิดจากการที่เราถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นอารมณ์เท่ากับอนาคต ซึ่งหากเรารู้ว่าอารมณ์ของฉันดีขนาดไหน แน่นอนอนาคตของฉันย่อมเป็นแบบนั้น แต่มนุษย์โดยทั่วไปไม่แปลกค่ะเรามักปล่อยให้อารมณ์เหนือ คือไปก่อนเหตุผลหรือปล่อยให้อารมณ์ของเราเป็นไปตามยถากรรม คือเราไม่เคยควบคุมมัน แต่เมื่อเราจะเลือกหรือใช้กฎแรงดึงดูดในด้านบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องคิดหรือรู้สึกเฉพาะในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาเท่านั้น อะไรที่มันไม่สำคัญหรือเราไม่ต้องการที่จะให้มันเกิดในชีวิต เพราะฉะนั้นตรงกับกฎหลัก สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิปนั่นก็คือให้หากฉันรู้สึกนึกคิดกับสิ่งไหนเกิน สิบเจ็ด วินาที สิ่งนั้นถูกดึงดูดหรือย้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกฎจักรวาลและแรงดูดค่ะ เขาจะไม่กล้าคิดเรื่องราวลบๆ หรือแม้เราคิดเรื่องราวลบๆ แต่เราจะมีสติในการที่ดึงสติของเรากลับมาค่ะว่า เฮ้ยไม่เอาหนอ ฉันไม่คิดเรื่องราวแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกหรือเรานึกคิด สิ่งนั้นเราถูกดึงดูด แต่คนโดยทั่วไปไม่รู้ค่ะ เราชอบมักไปคุ้นคิดกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนา ไม่แปลกทำไมเรื่องราวที่เราไม่เคยต้องการเลยค่ะ มันถึงกลับมาหาเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเรามัวแต่ไปคุ้นคิดกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนา เพราะฉะนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องคิดและรู้สึกแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นและกลับมากับปัจจุบันของเราค่ะ นั่นก็คือการรักษาอารมณ์ในการยืนหนึ่งคลื่นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณบอกรักปิติสุขเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีบ้านในความสุขแบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งเราเองค่ะต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะว่าเราเองก็คือคนหนึ่งที่โทษโชคชะตาวาสนาตัวเองว่าเฮ้ยแน่ละสิฉันเกิดมาทำไมคะฉันทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรือฉันเกิดมา ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้ เราโทษตัวเองและนอกจากการโทษตัวเองไม่พอค่ะ เราโทษกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเราต้องการที่เปลี่ยนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือตั้งแต่เราได้เรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน มันทำให้เราถึงบางอ้อเลยค่ะว่าเฮ้ยทำไมสิ่งที่ฉันไม่เคยปรารถนาหรือเรื่องราวเรื่องราวเหล่านั้นทำไมมันกลับมาหาฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเรามัวแต่เอาความรู้สึกของเราไปเสียใจกับเหตุการณ์สถานการณ์นั้นเกิน สิบเจ็ด วินาที ซึ่งเราไม่ได้มาวัดกันเลยค่ะว่าใครจะมีความทุกข์มากกว่ากันในอดีต แต่ก่อนเราเองก็คือคนหนึ่งที่ทำไมคะ นอนร้องไห้หน้า เอ ทะลุหน้า บี เราก็เป็นมาแล้ว เราไม่เคยที่จะให้อยากต้องการที่จะให้เหตุการณ์นั้นมันกลับมาหาเรา แต่เมื่อครบปีหรือประมาณช่วงนี้ทำไมเหตุการณ์เหล่านั้นมันถึงกลับมาหาเรา เพราะเราเอาความรู้สึกของเราหรือเราคุ้นคิดกับสิ่งนั้นเกิน สิบเจ็ด วินาที เพราะฉะนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตกับกฎหลัก สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิตซึ่งเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก หากฉันรู้ความลับนี้แน่นอนทุกคนสามารถที่จะลุกขึ้นมากำหนดควบคุมอนาคตของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเราทุกคนเกิดมาเราชนะมาตั้งแต่เกิด แต่เราหากเราไม่ชนะมาตั้งแต่เกิดค่ะ เราคงไม่ได้เกิดมาบนท้องพ่อบนท้องแม่ของเรา ซึ่งเราทำไมคะ ชนะสเปิร์มเป็นล้านล้านตัว แล้วเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นอะไรมันคือทางตัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินมนุษย์ทุกคนค่ะ มีวงล้อชีวิตทั้งหมดหกด้านของชีวิต หลายๆคนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเรื่องการเงินของเราทำไมเราถึงการเงินของเราติดขัดเพราะอะไร สิ่งหนึ่งนั่นก็คือแน่นอนค่ะ ภาษาทางการเงินของเรานั่นเอง เราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่เคยบอกกับตัวเองว่าค่ะ เฮ้ยเงินทำไมหายากจัง เหงื่อไม่ออกฉันคงไม่ได้เงิน เฮ้ยทำไมเงินมาแป๊บเดียวก็ไปหาฉันหมดแล้ว แน่นอนเมื่อเรามีภาษาให้กับทางการเงินแบบนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ว่าเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงิน ฉันต้องทำงานหนักๆเท่านั้นมันหมายถึงว่าเฮ้ยหากฉันทำงานมันต้องทำงานหนักๆฉันถึงจะได้เงินนั่นคือมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้ว ไม่แปลกทำไมเงินของเราหากเราไม่ทำงานหนักๆเราถึงไม่ได้เงินมันทำให้เราถึงบางอ้อค่ะเฮ้ยแต่ก่อนเราก็คือคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นหากเราต้องการดึงดูดเรื่องการเงินค่ะ เราไม่คิดในเขาเรียกว่าเราไม่ได้มองข้างหน้าแต่เราเปลี่ยนโลกภายในนั่นก็คือความคิดของเราใหม่หมดเลยค่ะ นาเริ่มที่จะมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องความคิดไม่ว่าเฮ้ยเงินหาง่าย หากยิ่งฉันมีความสุขเท่าไหร่เงินยิ่งดึงถูกดึงดูดมาหาฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุล เงินลอยอยู่เต็มอากาศไปหมด เฮ้ยเงินทำไมหาง่ายจัง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เมื่อเหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะ นั่นก็คือความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก มันเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดชีวิตของเราเปลี่ยน หากเรามีทางตันในเรื่องการเงินแน่นอน คุณต้องให้ภาษาทางการเงินที่มันยอดยอดแย่ ไม่ใช่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่เป็นยอดแย่ เพราะฉะนั้นเราลองกลับไปดูภาษาทางการเงินของเราค่ะ เราเคยที่จะบอกรักขอบคุณเงินทุกบาท หากเงินที่มาอยู่ในกระเป๋าเรา หากเขาไม่รักเรา เขาคงไม่มาอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะ แต่ก่อนเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอก ไม่ว่าจะเป็นเงินหายาก ทำไมเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงิน หรือว่าฉันต้องทำงานหนักๆถึงจะได้เงิน มันถูกฝังอยู่ใต้จิตใต้สำนึกของเรา เมื่อเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยการไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์จิตปรับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ นาเริ่มที่จะเปลี่ยนในเรื่องของความคิดในเรื่องภาษาทางการเงินใหม่ทั้งหมดเลย เราเริ่มที่จะเปลี่ยนอะไรที่มันเราเมื่อกฎจักรวาลและแรงแรงดึงดูดอารมณ์เท่ากับอนาคต หรือหากฉันคิดอย่างไรสิ่งนั้นย่อมสะท้อนมาหาฉัน เพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นถามว่ามีเงินเลยหรือเปล่าเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่เริ่มจากการที่เราติดศูนย์ นั่นก็คือเฮ้ยหากวันนี้ฉันไม่ได้ใช้เงินในการซื้อความคิดหรือความรู้สึกของฉัน ความรู้สึกหรือความคิดมันก็เป็นของฉัน ฉันทำได้ และเราเริ่มใส่ภาษาให้ตัวเองค่ะ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำได้ วันนี้หากมีมนุษย์คนหนึ่งที่ทำได้ ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันวันนี้หากฉันใช้อารมณ์ความรู้สึกของฉันในจินตนาการ ทุกๆอย่างเฮ้ยทำไมชีวิตมันเปลี่ยนแปลงง่ายแบบนี้ เราเริ่มใส่ภาษาให้กับตัวเองในด้านที่ง่ายๆค่ะ แต่ก่อนเราเคยบอกตัวเองในด้านที่ยากๆเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนทำทำไมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทุกอย่างเรามักพูดกับตัวเองว่าทำไมมันยากจังเลย ฉันคงทำไม่ได้หรอกฉันจะทำได้หรอ แต่เมื่อเรารู้ความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เฮ้ย อะไรก็ตามที่เราพูดซ้ำๆย้ำๆ สิ่งนั้นย่อมถูกดึงดูดมาหาเรา เฮ้ย เพราะฉะนั้นเราเริ่มที่จะใส่ภาษาคิดแต่สิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันคิดอย่างไร สิ่งนั้นย่อมสะท้อนกลับ หรือหากฉันคิดซ้ำๆย้ำๆกับสิ่งไหน สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นกับฉัน เฮ้ย ฉันทำได้ นี่คือสิ่งที่มันบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ทุกๆอย่างมันง่าย ฉันสามารถเรียนรู้ได้ ฉันพัฒนาตัวเองได้ ฉันเป็นมันได้ เมื่อมีคนหนึ่งที่ทำได้ ฉันเองก็คือคนหนึ่งที่ทำได้ นี่คือการเริ่มใส่ภาษา หลายๆคนลองสังเกตตัวเองไหมคะ บางคนมีเงินแต่เขาไม่มีความสุข เพราะเราเองก็เคยคนหนึ่งค่ะ ที่มองไม่เห็นความสุขในชีวิตของเราเลย ชีวิตเราออกเขาเรียกว่านะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยชีวิตเรามันมีความสุข แต่เราเองคือคนหนึ่งที่มองไม่เห็นความสุขเลยค่ะว่าชีวิตฉันมีความสุขหรือมีความโชคดีอะไร เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถสร้างได้จากคำพูดหรือภาษาที่มันทำให้เรานั่นเอง นั่นก็คือการใส่ภาษาใหม่ให้กับตัวเอง เฮ้ย หากวันนี้เรามีความทุกข์ เราไม่เคยบอกตัวเองเลยค่ะว่าฉันมีความสุข เราก็ลุกขึ้นมาที่จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันดีดี หรือใครถามเราว่าชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ขาย ขายของดีไหม ขายของดี ดีมากเลย ทำไมเราต้องตอบตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมขายของยากจัง ทำไม ทำไมเราต้องใส่ภาษาให้ตัวเองยากๆ เมื่อเราพูดสิ่งไหนซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆทีๆ สิ่งนั้นย่อมดึงดูดหรือว่าเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นภาษาที่เราพูดให้กับตัวเองมันสำคัญ มากๆในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือทางตันในเรื่องการเงินเราลองกลับไปเช็คภาษาที่เราพูดกับการเงินของเราค่ะว่าเราคือคนหนึ่งที่พูดหรือว่าเป็นเหมือนนานในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าหากคือคุณคือคนหนึ่งทุนต้องกลับไปขอโทษในสิ่งที่คุณเคยพูดไว้นั่นก็คือการยกเลิกที่ว่าคำศัพท์มันยากๆหรือว่าเงินหายากเราต้องกลับไปขอโทษจิตใต้สำนึกของเราใหม่ค่ะและใส่พลังคำพูดในด้านบวกๆเพราะฉะนั้นทำไมวันนี้การที่เราจะต้องการที่เราต้องการที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเริ่มคิดดีคิดบวกเราทำไมต้องคิดดีคิดบวกเพราะคุณเพราะเราต้องการสร้างเครือข่ายหรือว่านิวรอนแอ็กซอนของเราใหม่ในจิตใต้สำนึกของเราเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะมาลบล้างกับการที่เราพูดหรือเคยบอกตัวเองในอดีตไม่ว่าจะเป็นเงินหายากฉันทำอะไรก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จฉัน เหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงินคำพูดพวกนี้เรายกเลิกและเราต้องใส่หรือว่าโปรแกรมภาษาในด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการเงินความสุขความรักหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความรักค่ะซึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความรักหรือเราเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะเข็ดในเรื่องความรักเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วหรือว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยอกหักหรือว่าเคยถูกทำไมคะทิ้งอย่างเงี้ยเราก็เป็นเราคือคนหนึ่งที่เคยเก็บอดีตพวกนั้นมาตอกย้ำเฮ้ยฉันมีแฟนกี่คนกี่คนฉันต้องได้เลิกราเราเองเป็นคนหนึ่งที่เคยพูดกับตัวเองแบบนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่แปลกเมื่อคุณมีแฟนใหม่หรือคุณเริ่มที่จะมีความรักใหม่ๆทำไมคุณถึงได้หรือว่ากลับมาเหมือนเดิมนั่นก็คือมีแฟนกี่คนกี่คนก็ต้องเลิกราเพราะเราคือคนที่บอกจิตใต้สำนึกของเราแบบนั้นจิตใต้สำนึกของเราไม่รู้ค่ะว่าสิ่งที่เราบอกกับตัวเองพูดซ้ำๆย้ำๆเขาไม่รู้เขารู้แต่เพียงว่าเมื่อเราพูดซ้ำๆย้ำๆหรือบอกจิตใต้สำนึกของเราเรื่องไหนที่บ่อยๆซ้ำๆหรือย้ำๆมันอยู่อย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นไม่แปลกทำไมเราถึงเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่คุณเคยเจอแต่เรื่องความรักที่มันทำไมแค่แย่ๆหรือว่ามีแฟนกี่คนกี่คนก็ต้องเลิกลานั่นคือเราเป็นคนให้ภาษาคำพูดในการชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราพูดไม่ว่าใครที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินคุณต้องกลับไปเช็คในเรื่องภาษาคำพูดในเรื่องการเงินของคุณค่ะและสำหรับใครที่ไม่มีความสุขคุณมีเงินแต่ไม่มีความสุขนะคะหลายๆคนมีเงินแต่ไม่มีความสุขเราต้องก็ต้องกลับไปเช็คว่าเราเคยพูดหรือให้ค่าในเรื่องของความสุขอย่างไร ซึ่งหากวันนี้วงล้อของชีวิตทั้งหมดทั้งหมดของชีวิตคนเราแน่นอนมีทั้งหกด้านเปรียบเสมือนรถยนต์หากตัวของเราคือรถยนต์ในการขับเคลื่อนนั่นก็คือหากมันล้อใดล้อหนึ่งทำไมคะมันแวบแน่นอนเราต้องเติมเมื่อเราเช็คลมล้อวงล้อชีวิตของเราทั้งหกด้านที่มันสมดุลไม่แปลกทำไมชีวิตของเราถึงเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วหากวันนี้จักรวาลชอบทำไมคะชอบความสุข จักรวาลชอบความสมดุล หากเราสมดุลทั้งหกด้านของชีวิต เราสามารถเช็คได้จากอะไรการดำรงชีวิตของเรา ซึ่งหากวันนี้มีล้อไหนที่มันแวบหลายๆคนทำไมคะ การเงินก็เปรียบเสมือนการงาน เราให้ภาษาทางการงานของเราอย่างไร เราเองก็คือคนหนึ่งที่เคยให้ภาษาทางการงานของเราค่ะ ในทางที่ทำไมคะยอดแย่ แน่นอนการเงินของเราทำไมมันถึงติดขัด เราให้ภาษาเกี่ยวกับในเรื่องความสุขของเราเป็นอย่างไร เราให้ภาษาเกี่ยวกับทำไมคะความรักของเราเป็นอย่างไร เมื่อเราเติมเรารู้ว่าเฮ้ยฉันมีข้อบกพร่องตรงโน้นตรงนี้ เราสามารถที่จะเติมวงล้อทั้งหกด้านของชีวิต มันจะทำให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสมดุลของชีวิต นั่นก็คือเปรียบเสมือนวงล้อทั้งหกด้านของชีวิตเรา เราจงเติมมันนะคะ เพราะว่ารถหากมันจะวิ่งได้หากล้อใดล้อหนึ่งแฟบแน่นอน มันไม่สามารถมันจะไปฝืดฝืดขืดขืดใช่ไหมคะ แต่ถ้าวงล้อทั้งหกล้อของชีวิตเรามันเติมเต็ม นั่นก็คือรถที่จะสามารถที่จะวิ่งไปได้อย่างหรือชีวิตของเราเปรียบเสมือนชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกับหัวข้อเมื่อเจอทางตันเราจะไปต่ออย่างไร เปรียบเสมือนการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพ สู่การแบ่งปันคืนคุณสู่สังคม เราทำมันครบทั้งหกด้านของชีวิตหรือยัง ความสุขของคนเราอาจจะไม่เท่ากัน การเงินของเราจะไม่เท่ากัน แต่ทั้งหกด้านของชีวิตทุกคน หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการที่ฉันจะมีเงินล้านนั่นคือพอสำหรับฉันแล้ว หลายๆคนสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถที่จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยความสุขของฉันอยู่ในระดับไหน เมื่อโลกภายในของเราเปลี่ยนแปลงไปค่ะ แน่นอนนะคะ ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง การที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงจากโลกภายในของเรา เพราะฉะนั้นโลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอก หากเรามีความมั่งคั่งเหลือเฟือจักรวาลแห่งนี้ ชอบความมั่งคั่งเหลือเฟือเขาจะส่งบททดสอบในด้านการวัดความเหลือเฟือของเราในทุกๆครั้ง แต่เราจะผ่านด่านอุปสรรคหรือปัญหา เพราะอุปสรรคปัญหาเปรียบเสมือนว่าด่านทดสอบของฉัน เมื่อฉันผ่านอุปสรรคด่านปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตนั่นคือการตีทำไมคะด้านบวกเฮ้ยไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างฉันเอาอยู่เฮ้ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นฉันไปต่อเสมอเฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นของขวัญหรือสิ่งดีๆรอฉันอยู่นี่คือคำที่มันทำให้เราขับเคลื่อนหรือเดินไปข้างหน้าวันนี้เราให้ภาษาคำพูดของเราเป็นอย่างไรกับการเติมวงล้อทั้งหกด้านชีวิตของเรา กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือวงล้อทั้งหกด้านของชีวิตของเราเป็นอย่างไรเราก็คือคนที่สามารถที่จะวัดหรือว่าบอกได้ วันนี้กับคลิปนี้ค่ะนะคะใครได้ฟังโคตรโชคดีมากๆนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่ายเพียงเราอนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราเองก็คือคนหนึ่งในอดีตค่ะที่ขี้ทุกอย่างไม่ว่าจะขี้โมโหขี้หงุดหงิดขี้อิจฉานะคะเห็นใครเขาได้ดีแต่กลับไม่เคยที่จะยินดีหรือปากยินดีแต่ใจไม่ไปด้วยแน่นอน มันสื่อออกไปว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการแบบนั้นแต่เมื่อทางลัดเราจะใช้ทางลัดหรือเปล่าหรือเราจะเป็นคนชินชาที่อยู่กับเมื่อเจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เราไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ทางอ้อมหากวันนี้การที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติ กฎที่ปกครองโลกใบนี้หากเราอยู่ในกฎไม่ว่าจะเป็นกฎทั้งสิบห้าข้อของกฎจักรวาลและแรงดึงดูดทุกๆอย่างล้วนล้วนเมื่อเราอยู่ในกฎแน่นอนชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนกฎก็คือย่อมเป็นไปตามกฎเหมือนเรากระโดดตึกทำไมคะเราก็ต้องตกตึกเราคิดแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นแต่เราจะอยู่ในหมู่ที่รู้แต่ไม่ทำรู้แต่เฉยชากับความรู้สึกหรือเปล่าเราคือคนหนึ่งที่คือเขาเรียกว่าเราคือคนตัดสินใจเราไม่สามารถไปบังคับหรือชี้นิ้วบอกใครได้เลยค่ะว่าเธอต้องลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันเธอต้องคิดแบบนั้นนะ เปรียบเสมือนว่าเราชี้หนึ่งนิ้วออกไปหาคนอื่นค่ะแต่สี่นิ้วนั้นกลับมาชี้หาเราเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถบังคับให้ใครทานข้าวหรือกินข้าวหรือบอกว่าเฮ้ยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะเธอไปกินสิเธอไปกินสิมันเรา ไม่สามารถที่จะบังคับใครได้เมื่อเขาต้องการที่จะกินเขาจะไปกินเองเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในการเดินต่อหรือไปต่อในสิ่งที่เราตั้งหรือปรารถนาไว้กับทางลัดระดับโลกวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทุกๆคนค่ะเมื่อเจอทางลัดแล้วคุณก็คือคนหนึ่งที่ตัดสินใจว่าคุณจะใช้ทางลัดนี้หรือเปล่าเหมือนที่คุณครูนั่นก็คือการที่เราออกมาส่งต่อแบ่งปันเฮ้ยเราเจอแล้วทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยฉันเจอแล้วกฎจักรวาลและแรงดูดทำไมการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันมันง่ายแบบนี้ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาหรือต้องการถูกดึงดูดมาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆหากเราคือคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต เราต้องเรียนไม่ว่าจะเป็นคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันค่ะคลิปทุกคลิปในการออกมาสอนหรือแบ่งปันจากคุณครูพัสตาศศิธนากุลเพราะเราเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงจากการได้เจอคุณครูพัสตาศศิธนากุลและจากการได้เรียนคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปหน้าเพจซึ่งการเรียนที่มันได้ผลไม่ว่าจะเป็นการย้อนดูคลิปต่างๆค่ะและควบคู่กับการเรียนสดหรือในทุกๆครั้งที่คุณครูออกมาแบ่งปันเราคือคนตัดสินใจเพราะเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยช่วยมีอะไรก็ได้ที่มาทำให้ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไม่เอาแล้วอดีตหรือว่าแบบนี้ฉันต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่แน่นอนเมื่อเรามองหาเราก็จะเป็นเราก็จะมองเห็นเราน่าเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเฮ้ยยังมีผู้คนมากมายอีกบนโลกใบนี้ที่เขามองไม่เห็นเลยค่ะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเขาจะรอดได้อย่างไรวันนี้เราทุกคนเมื่อเจอกฎนี้กฎก็คือเป็นไปตามกฎกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเป็นกฎที่ปกครองโลกใบนี้ซึ่งมีเพียงคนบนโลกใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เขาใช้กฎนี้เราจะเลือกใช้กฎนี้ในคน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือเราจะเป็นคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เราตัดสินใจ วันนี้หากเราคือคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาขอให้เขาได้เจอฉันขอให้เขาได้เจอคุณครูพัสตราศศิธนากุลขอให้เขานำเอาบทเรียนที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าสิ่งที่ฉันได้ทำฉันได้ลงมือปฏิบัติในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือจากคำสอนของผู้หญิงคนหนึ่งในการที่ออกมาแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆเพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยยังมีผู้คนอีกมากมายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เขาไม่รู้เช่นฉันในวันที่เริ่มแรกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะคะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากอาจจะพูดเร็วบ้างพูดสลับกันบ้างลิ้นพันกันบ้างต้องกราบขออภัยค่ะไม่มีเจตนาให้คุณข้องหมองมัวใจค่ะยังส่งต่อแบ่งปันเกี่ยวกับสิ่งดีๆกฎจักรวาลและแรงดูดให้กับทุกๆคนณตรงนี้สินเสมอเราจะได้เจอกันอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์คลิปเพียงเท่านี้แล้วจะเจอกันใหม่ในเดย์หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า